สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่ TGT Channel ครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม The Legend of Zelda Breath of the Wild กันนะครับผมนะอ้าววันนี้เราจะมาหาหน้ากากที่ใส่อยู่ครับเป็น Majora มาครับ ก็อยู่ล้อมรอบกลางแก๊งกอบลินนะครับผมนะอ้าววันนี้แล้วก็หน้ากากอีกอันหนึ่งก็คือ Korok Mask นะครับผมนะ แล้วก็อันอันสุดท้ายก็เป็น Midna Helmet นะครับ เราจะมาหา สาม อย่างนี้กันนะครับ ว่าหากันยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเราจะอยู่ที่เอ่อ Outpost Ruin นะครับ ในในส่วนของเอ่อ quest ไอ้ Twilight Relic นะครับผมนะ ซึ่งจะรับจากมิสโกนะฮะ อ่าโอเค อธิบายกันนะครับ เจ้าหญิงแห่งโลก Twilight เธอได้เก็บเรื่องราวของวีรบุรุษแห่งโลก Twilight หมวกของเธอสามารถหาได้ที่ซากวิหารที่เต็มไปด้วยหนองน้ำจากแม่น้ำรีเจนเซีย หมวกของเธอถูกขโมยโดยมิสโกนะครับผมนะ quest นี้ครับจะรับจากการอ่านหนังสือเล่มนี้ครับของ มิสโกครับ ซึ่งมีทั้งหมด แปด ชิ้นก็ด้วยกันนะครับ ที่เป็นของที่มิสโกขโมยมานะครับ แล้วก็เราจะมาหาในส่วนของหมวก Midna นะฮะ โอเคครับผม เราจะ warp ไปที่ ตรงนี้ตำแหน่งนี้ฮะที่ใกล้กับที่คำใบ้บอกว่าอยู่ที่ใกล้แม่น้ำเลเจนเซียนะฮะ อ่าตรงนี้ครับผม แล้วก็เขาบอกว่าอยู่ตรงที่ซากวิหารที่เต็มไปด้วยหนองน้ำรีเจนเซียนะอ่านี่คือซากวิหารนะ นะฮะเราจะไปที่ Sage Temple Ruin นะฮะ mark ไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะอ่ะโอเค แล้วก็ warp ไปตั้งหลักที่ Central Tower นะฮะ อยู่ใกล้ที่สุด พอมาถึงนะครับผมแล้วก็ ล่อนไปตามตำแหน่งสีเหลืองฮะ พอใกล้มาถึงแล้วก็ เราจะใช้พลังแม่เหล็กสแกนหากล่องนะครับผมออยู่ตรงนี้เจอละ เปิดกล่องก็ได้ Midna Helmet นะครับผมนะความสามารถก็คือสามารถเพิ่มพลังป้องกันสำหรับศัตรูที่เป็น guardian นะครับผมนะแล้วก็เคลียร์ quest Twilight Relic ได้นะครับผมนะ โอเคครับจากนั้นก็เอาหมวกนะมาใส่นะครับผมนะเล่าประวัติคร่าวๆครับของ Midna นะครับผมนะ Midna นะครับเป็นตัวละครที่ปรากฏอยู่ใน The Legend of Zelda ภาค Twilight Princess นะครับผมเป็นตัวละครที่เป็นคู่หูของลิงนะฮะก็โดยปกติ Midna ครับจะเป็น ขี่หลังลิงนะครับตอนที่ลิงเป็นหมาป่าครับซึ่ง จะอยู่ในโลกของ Twilight นะครับแล้วก็ตอนจบของภาคนี้ครับก็ Midna ก็จะมีร่างตัวจริงอยู่ครับก็อยากรู้ก็ไปติดตามรับชมกันได้นะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับ หมวกนี้นะครับก็ ใส่ก็เหมาะสำหรับใส่ พร้อมกับชุดของ Guardian นะฮะจะได้เพิ่มพลังป้องกันได้นะฮะในสูงสุด ต่อมาครับ อันที่สองนะครับผมนะ เราจะมาคุย สมุดเล่มเดิมครับของมิสโกนะครับ หน้ากากของเหล่าบรรพบุรุษจะซ่อนอยู่บนเหล่าทหารรวมตัวกันจากที่นี่ อยู่บนบ่อน้ำทะเลสาบโคโลโม สามารถเห็นได้ด้วยตาตัวเองนะครับ อันนี้เป็น หน้ากาก Majora Mask นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะ ไปหาหน้ากากอันนี้กันนะฮะ เราจะไปที่โคโลโม Garrison Ruin นะฮะ นะ สามารถเดินไปได้นะครับผมอยู่ได้อยู่ไม่ไกลมากนะครับ อ่าโคโลโม Garrison Ruin นะฮะ แล้วก็ ใช้พลังแม่เหล็กครับ สแกนหากล่องนะครับ เราจะได้ Majora Mask นะครับผมนะ เป็นหน้ากาก ปีศาจนะฮะ แล้วก็เคลียร์ quest Ancient Mask นะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะ แล้วก็ใส่นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวขอเล่าประวัติหน้ากากอันนี้นะครับผมว่าปรากฏตัวในครั้งแรก The Legend of Zelda Majora Mask นะครับ ชื่อตรงตัวเลยครับผมนะ เป็นตัวละครที่เป็นศัตรูของลิงครับ ก็ จะมีวางแผนการที่จะเอาทำลายโลกแห่งไฮรูนโดยการเอาดวงพระจันทร์ถล่มฮะ ความสามารถของหน้ากากนี้ครับก็คือสามารถที่จะ หลอกก๊อบลินหลอกอะไรพวกนี้ฮะ ไม่ไม่โจมตีเราได้นะครับผมนะ คล้ายๆ เอ่อ การนอนแพนทอมอะไรประมาณนั้น แล้วก็พวกโมบินได้ฮะ มันจะไม่โจมตีเรานะฮะ ใส่ไว้ เราอยู่ได้ฮะผม ไม่โดนโจมตีอ่ะ แล้วก็เล่นทีเผลอ อ่ะโอเคครับ ต่อมาครับ ชิ้นที่สามนะครับนะก็ก็เป็น Korok Mask นะฮะเดี๋ยวจะมา อยู่ที่เอ่อ Woodland Stable นะครับนะคอกม้าตรงนี้ฮะหรือ เอ่อ มาเริ่มที่ตั้งหลักตรงนี้กัน เราจะเข้าไปที่ Woodland นะครับ แล้วก็จะมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งครับ เราจะไปอ่านหนังสือเล่มนี้กันนะครับ ข่าวลือฉบับที่หนึ่ง ฟังทางนี้ไม่ว่าจะหลับหรือตื่น quest ของฉันเต็มไปด้วยข่าวลือ วันนี้ฉันได้รับข่าวลือร้อนๆใหม่ๆ จะมาสรุปให้ฟัง ซึ่งมันพิเศษมากๆ นั่นก็คือหน้ากากโคล็อกอันลึกลับ พวกเขาพูดกันว่าหน้ากากนี้มีวิญญาณสิงอยู่ ถ้า ถ้าเจ้าสงสัยสิ่งนี้ ความจริงที่น่าขนลุกก็จะปรากฏขึ้น ถ้าเจ้าสวมมัน มันจะสั่นและส่งเสียงร้องแปลกๆ เตือนว่ามันมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆ อยู่ เจ้าไม่สามารถมองเห็นพวกมันได้ อย่างที่รู้กันหน้ากากนี้จะถูกเก็บซ่อนอยู่ในรูของต้นไม้ ในป่าที่คนไม่สามารถเดินเข้าไปได้นะ ผมรู้ว่าที่ที่ไหนครับผม ก็คือป่าโคล็อกนะฮะ ป่า Korok หน้ากาก Korok ก็ต้องอยู่ที่นั่นนะครับผมนะอ่ะโอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปตรงนี้ฮะอยู่ตรงประมาณ Lost Wood ฮะทิศตะวันออกเฉียงใต้นะฮะเนี่ยแล้วก็ไป warp ไปที่ศาลเจ้าเคียวลูกชายนะฮะ ศาลเจ้านี้นะฮะ จากนั้นเนี่ยเราก็เดินออกมาจากป่า Korok Forest นะครับผมนะ ออกไปที่ทางออกเลยฮะ ทางเข้าก็คือทางเดียวกัน ก็เดินตรงมาครับทิศตะวันออกเฉียงใต้ฮะตรงยาวอย่างเดียวครับอย่า อย่าเปลี่ยนทิศนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาต้องเริ่มใหม่ เราจะหาต้นไม้ที่มีรูฮะอ่าเจอแล้วครับผมนะเราก็ใช้พลังแม่เหล็กนะครับอ่าดูดึงกล่องขึ้นมา แล้วก็ได้ Korok มานะครับหน้ากากอันนี้มานะครับผมนะ โอเคนะครับผม แล้วก็เคลียร์ quest Mask Rumor นะครับผมนะ อ่า จากนั้นก็ใส่นะครับผม ประวัติของหน้ากากนี้ก็ไม่มีครับผมก็ เป็นตัวเป็นหน้ากากของ Korok นะฮะ เวลาใส่ก็ พลังป้องกัน ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผมนะแต่ข้อแต่ข้อดีของหน้ากากนี้ก็คือความสามารถในการหาเม็ด Korok Seed นะครับผมนะ เวลาถ้าเกิดว่ามี Korok Seed ที่อยู่ใกล้ๆนะครับผมมันจะสั่นนะฮะ แล้วส่งสัญญาณนะฮะว่าเราต้องหาให้เจอเนี่ยอ่ะถ้าอยู่ใกล้ๆนะ เราเจอปุ๊บเราก็สามารถ ค้นหาได้ง่ายขึ้นนะ สำหรับคนที่ไม่ชอบใช้แอปพลิเคชันในการหา Korok Seed ก็สามารถใช้อันนี้หาได้ฮะ อ่า โอเคครับงั้นก็เอาสามหมวกนี้นะครับไป อัปเกรดครับก็ไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับผมนะ อ่า เป็นของ ดี แอล ซี อ่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับช่อง TGT Channel ครับไปก่อนครับสวัสดีครับ